ตอนที่ สองร้อยสิบห้า ทั้งสามคนก็ได้กลับมาที่บ้าน ระหว่างนั้นพระเอกก็ได้คิด ดาเก้นพูดว่าตอนนี้ฉันเป็นสมาชิกของแก๊งพาม ดาเก้นเป็นสมาชิกแก๊งพามงั้นเหรอ แล้วอินุอิก็ยื่นของให้ เอ้า นี่ พระเอกก็ได้บอกว่าขอบใจนะ เป็นวันที่ลำบากจังเลยเนาะ อินุอิก็ได้ เฮ้ย กลายเป็นเรื่องยุ่งยากขึ้นมาแล้วสิ พระเอกก็ได้ถามว่าแล้วดาเก้นไปไหนกัน อินุอิก็ได้บอกว่าอยู่ข้างนอกกับสมาชิกแก๊งพามน่ะ เป็นไปได้ว่าอาจกำลังคุยเรื่องนายอยู่ พระเอกก็ได้บอกว่าว่าไงนะ งั้นฉันออกไปดูหน่อยดีกว่า อินุปี้ก็ได้เรียกฮานางากิ ฉันกังวลเรื่องเกี่ยวกับดาเก้น พระเอกก็เอ๊ะ ทำไมล่ะ อินุปี้ก็ได้บอกว่าแก๊งพามเป็นแก๊งที่ควบคุมโดยผู้ใหญ่ มันนิ่งกว่าเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ เป็นราวกับแก๊งยากุซ่า แถมมันยังมีข่าวลือแย่ๆอีกด้วย ระวังตัวด้วยล่ะ พระเอกก็ได้บอกว่าเข้าใจแล้ว พระเอกก็ได้เดินลงมาเห็น เอ๊ะ ดาเก้นก็ได้บอกว่านี่นายไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยใช่ไหม อาคาชิ ถ้าเกิดนายลากทาเคมิจิเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันไม่ยกโทษให้นายแน่ แล้วก็ห้ามลากสมาชิกโตมันเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยเข้าใจไหม พระเอกก็ตกใจ นี่มันเรื่องอะไรกัน เด-เดี๋ยวก่อนสิ ดาเก้นคุง แล้วดาเก้นก็ได้ปล่อยมือ ชิ อาคาชิก็ได้ไอ เอ๊ะ เอ๊ะ พระเอกก็ได้บอกว่าพวกนายกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ ช่วยอธิบายให้ฉันฟังทีสิ แล้วเซนจูก็ได้บอกว่าดาเก้นตั้งใจจะดึงไมกี้ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม พระเอกหันไปก็บอกว่านายคือหัวหน้าแก๊งพาม เซนจูก็ได้บอกว่าและเป้าหมายของพามก็คือโค่นแก๊งที่มีไมกี้เป็นผู้นำนั้นก็คือคันโตมันจิ เพราะมีเป้าหมายเดียวกันจึงตัดสินใจร่วมมือกันน่ะ อาคาชิก็ได้จุดบุหรี่ดูด แล้วก็เรียกชื่อฮานางากิ ฉันชอบความทะเยอทะยาแบบที่โตมันมี มันไม่ได้ต้องการที่จะเป็นแก๊งอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น แค่ต้องการเพียงเปลี่ยนยุคสมัยของนักเลง แบบนั้นถึงจะสมเป็นไมกี้ ทว่าคันโตมันจิกลับไม่ใช่แบบนั้น พวกเขาไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน จุดนี้แหละที่อาจทำให้ไมกี้เป็นคนร้ายขึ้นมา พวกเราอยู่ตรงนี้ก็เพื่อโค่นความชั่วร้ายนั้นลง นั่นคือเป้าหมายของพามอะ เซนจูก็ได้เดินมา แล้วบอกว่าฮานางากิ ทาเคมิจิ ทั้งสองแก๊งต่างจับตามองนายอยู่ แต่นายกลับพูดขึ้นมาว่าจะโค่นซาโนะมันจิโร่ให้ได้ ถ้านายมีเป้าหมายที่จริงจังแบบนั้นแล้วก็ มาเข้าร่วมแก๊งพามกับพวกเราสิ พามขอยินดีต้อนรับนาย พระเอกก็ได้คิดในใจไม่ว่ายังไงก็คงไม่มีทางที่จะร่วมกับพรรคพวกได้แล้ว ถ้าเกิดว่ามีทางอื่นให้เลือก เพื่อที่จะโค่นไมกี้แล้วก็นี่คงเป็นวิธีทำให้บรรลุเป้าหมายได้เร็วที่สุด ดาเคนก็ได้เดินมาข้างหน้าพระเอกแล้วก็บอกว่าไม่มีวัน ถ้าคิดจะลากทาเคมิจิเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ฉันจะถือว่าพามเป็นศัตรู แล้วเซนจูก็ทำหน้าจริงจัง ถ้างั้นจะมาสู้กันตรงนี้เลยไหมล่ะ พระเอกก็ได้เรียกชื่อดาเคนคุง ถ้าเราไม่ตัดสินใจซะตอนนี้ก็คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นฉันจะเข้าร่วมกับพาม ดาเคนก็ตกใจ เอ๊ะ อาคาชิก็ได้เดินมาแล้วบอกว่าดาเคนพามต้องการที่จะหยุดคันโตมันจิ แต่พวกเราก็ไม่อยากที่จะสู้กับไมกี้หรอกนะ เพราะงั้นถึงจำเป็นต้องมีพวกนายสองคน ไมกี้เชื่อใจมากที่สุดอยู่ด้วย เผชิญหน้ากับเขาโดยไม่เกิดการต่อสู้ มันน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วแหละ ขอให้เข้าใจด้วยนะ เซนจูก็ได้เอาล่มลง เฮ้อ ฝนหยุดตกแล้วแฮะ ดาเคนก็ได้บอกว่า เฮ้อ ก็ตามนั้นแหละ ทาเคมิจิ จำไว้ให้ดีที่เราร่วมมือกับพามเพราะมีเป้าหมายเดียวกัน พระเอกก็ได้บอกว่าเข้าใจแล้ว ดาเคนก็ได้ยื่นมือมา อย่าลืมเรื่องนี้เด็ดขาดล่ะ ยินดีต้อนรับสู่พาม ทาเคมิจิ พระเอกก็ได้บอกว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องทำให้ไมกี้กลับมาเป็นคนเดิมให้ได้ ดาเคนก็ได้บอกว่าอืม เซนจูเดินมาก็ได้บอกว่าเอาเป็นว่าฉันตัดสินใจแล้ว นี่ฮานางากิ ยื่นล่มให้ พระเอกก็ได้บอกว่าล่มเหรอ เซนจูก็ได้บอกว่านับจากวันนี้ไปนายคือคนถือของนะ พระเอกก็ตกใจ เอ๊ะ คนถือของ เซนจูก็ได้บอกว่าพรุ่งนี้บ่ายสามเจอกันที่ฮาราจูกุนะ พระเอกก็ตกใจ เอ๊ะ เดี๋ยว แล้วก็มีคนพูดมาว่าเซนจูสนใจนายเข้าแล้วแหละ ฮานางากิ อาคาชิก็ได้บอกว่าเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเลย พระเอกก็ฮะ หมายความว่ายังไงกัน วันต่อมา บ่ายสามฮาราจูกุ ขอโทษที่ทำให้คอยนานนะ ฮานางากิ ไปกันเถอะ พระเอกก็เอ๊ะ ใครวะ จะเป็นไปได้ไหมคนนี้คือแฝดน้องหรือแฝดพี่ของเซนจู แล้วจะเป็นไปได้ไหม เซนจูมีสองบุคลิก ตอนอยู่ข้างนอกเขาอาจจะเป็นนักเลงแบบผู้ชายแมนๆ และตอนไปเรียนเขาก็ใส่ชุดผู้หญิงไป หรือเซนจูชอบทาเคมิจิเลยให้มาหาน้องสาวเขา ยังไงก็ติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ